อ๋อเราเชื่อมโยงกันไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะ ว่ามันดูคิดแทนน่ะ ซึ่งกรณี112มันชัด เพราะว่าไม่ต้องคิด
อืม
แต่เรื่องนี้
อืม
มันดูคิดแทน แล้วก็ การอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14อ่ะ มันก็เป็นการโดนกักบริเวณเหมือนกันไงคุณอัน
อืม ครับ
เขาไม่ได้ไปอยู่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
คือ อ่า
เขาไม่ได้ไปอยู่เมดปาร์ค
อืม
เขาอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับคือผมเข้าใจหมดเลยในผมคิดว่ามันมีวิธีการที่จะ defense เขาเรียกว่าอะไรดีพี่แขกเพื่ออ่ะ
แล้วพี่แขกถามแบบชาวบ้านเลยนะคุณอั๋น
อือหือ
การที่อยู่ระหว่างที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอะถ้านะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะ วันนี้คุณทักษิณ จะไม่ได้รับอิสรภาพ
อืม
เพราะคนที่ทำให้คุณทักษิณได้รับอิสรภาพอะ
คือ
ผู้ที่สามารถทำให้คุณทักษิณ ได้รับอิสรภาพ ต้องมีลายเซ็น นั่นแปลว่ามันมีระยะเวลาที่ พี่แขกไม่รู้ว่านี่คือพี่แขกแบบพูดแบบชาวบ้านน่ะนึกออกปะพูดแบบเราลองใช้ common sense น่ะ
ครับ ผมคิดว่ามันมีข้อโต้แย้งได้ defense ก็คือแบบ เขาส่งเรื่องนี้มาแบบนี้นะครับคุณธีรยุทธ์นะฮะ ยื่นเรื่องไปแบบนี้ในมุมนึงถ้าตอนพิจารณาเขาก็จะอธิบายด้วยว่ามันก็ป่วยจริงง่ายเป็นอย่างงู้นงี้งั้นแต่ในอีกด้านหนึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่ามันใกล้จะออกมาแล้วผลสอบของแพทยสภา นะครับผลสอบของกรรมการ สิทธิ์ต่างๆในการที่เขากำลังจะดูกันอยู่เมื่อถ้าตรงนั้นมันออกมาผมไม่รู้เลยว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะครับณวันนี้ในอีกด้านหนึ่งนะฮะผมไม่ได้คิดเองผมก็ฟังบางทีผมคิดไม่ได้หรอกครับผมว่ามันเป็นยังไงเขาทำทำไมเป็นมุมแบบนี้นะครับวันนี้ในรายการสิ่งที่เขาพูดก็คือเขาบอกนี่คือการทำนิติสงคราม การใช้ ตัวหนังสือที่ระบุเอาไว้เป็นตัวกฎหมายแล้วมันไม่ได้สู้กันด้วยแบบไม่ได้สู้กันด้วยว่าอย่างที่พี่แขกคิดแล้วพี่แขกพูดแต่ต่อให้เราคิดแล้วเราพูดแล้วเรารู้สึก แต่กฎหมายมันเปิดช่องไว้แบบนั้นแบบนี้และหลายครั้งมันตัดสินในสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยอะไรวะแต่มันไปได้ว่ะนี่คือนิติสงครามและบังเอิญเป็นนิติสงคราม
ไม่ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่นิติสงครามคุณอั๋น สิ่งนี้เป็น
ไม่ใช่เหรอฮะ
สิ่งนี้มันเขาเรียกว่า embedded หมายความว่ามันถูกฝังเข้าไปในระบบ คือตุลาการภิวัตน์คือถ้าเป็นนิติสงครามอ่ะมันคือต่างฝ่ายต่าง มีกฎหมายที่เสมอหน้ากันน่ะแล้วก็ กรณีที่เราฟ้องกันไปฟ้องกันมาฟ้องแพ่งได้ฟ้องนั่นฟ้องนี่ได้อะคือเราสู้กันด้วยกฎหมายถูกไหมคุณอัน
อ่าถูกต้องฮะ
คือพี่แขกรู้สึกว่าคำว่านิติสงครามอะเป็นวาทกรรมที่ไร้สาระ คือนักวิชาการคิดกันมาเท่ๆแบบกลวงเปล่ามากสำหรับพี่แขกนะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ